คำเตือน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกมแปะแมวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีทุนอยู่ สองร้อยหนึ่ง บาท ก็ทุนน้อยเด้อ เราจะมาใช้เทคนิคแบบไล่ bet กันนะครับ ก็คือแบบยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งแตกครับอืมมาเลย bet แรกก็เอาต่ำๆก่อนนะครับ เอ่อ เอาสักห้าก่อน ก็เดี๋ยวประมาณสิบไม้ก่อนนะ ถ้าน้องแมวเข้าเราก็จะมาเพิ่ม bet กันใหม่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเลยหมุนไปเรื่อยๆ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่า อ่ะ กดไปก่อน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าถ้าแตกเนี่ยมันจะแตกง่ายหรือเปล่าแบบอย่างที่เทคนิคเขาว่ามา มาไหมมาไหม มันแหลกแหลกอะแบบนี้มันจะมาไหมเนี่ยโอ้ย ดูกันดูกัน อ้าว มาแล้วจ้า มาแล้ว แมวเข้ามาสามตัวพร้อมกันเลยนะครับ อย่างนี้ก็ free spin โอ้โห โบนัสออกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่ bet ห้าบาทนะ ไปสิบ free spin ไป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  เออดอกแรกเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดสวย ต่อเนื่องไปเลยนะ มันก็ มันก็เข้าอยู่เรื่อยๆแหละ บวกเหรียญได้มานิดหน่อยก็มีลุ้นไปอีก อ่ะ spin อีกเท่าไหร่ เหลืออีกเท่าไหร่หกครั้ง ไป โบนัสเร็วมาก บวกได้อีกแบบนิดหน่อยอ่ะ ก็มารอดูนะว่ามันจะแบบมีโบนัสอะไรแบบเร็วๆแบบนี้บ้าง นี่ขนาด bet ห้านะ ไก่มาไหมเนี่ย ไก่หายไปไหนนะ ไปเรื่อยๆเลย มันจะมีอะไร อ้าว ไก่มาว่ะ ไก่มาถึงตัว กระตากเลย โอ้โห มาอีกสิ มาอีกสิ มาอีกเร็ว เอามาอีกนะครับ ได้กำไรอยู่นะ อืม ก็ได้โบนัสมา สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะ จากสิบ free spin นะ กำไรแล้ว โห มา มาเพิ่ม bet กันดีกว่านะครับ เราเพิ่มไปที่เท่าไหร่ดีอะสิบสองเลยเนาะ อ่ะ กดไปสักสิบไม้นะ ถ้าแตกก็เพิ่มอีกนะ ค่อยๆเพิ่มไม้กัน เพิ่มไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย ถ้าใครชอบเทคนิคนะครับ ก็มากดติดตามเราไว้ได้นะครับ นี่ก็เราใช้เทคนิคแบบ bet น้อยนะ ก็เดี๋ยวถ้ายิ่งสูงมันก็จะยิ่งแตก ต้องรอดูกันนะครับ ไปเลย ได้มาอีกเท่าไหร่ อ่ะ bet สิบสองได้มาหกบาทนะครับ ก็ได้กำไรอยู่สองร้อยนะ เออ มันก็ได้อยู่เด้อ อ่ะ ผมว่าเรามาเพิ่ม bet กันดีกว่านะ เป็นสิบห้าเลย นี่ถ้าเกิดว่า bet ยี่ห้ามันคงจะแตกแบบบึ้มๆเลยไหมครับเนี่ย <laughs> ต้องมาลองลุ้นกันนะ อยากจะลองลุ้นเหมือนกัน เป็นยังไง สิบสองบาท อ่ะ ก็ได้อยู่นะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้น้องแมวอีกไหมนะ น่าจะมีเข้ามาบ้างนะน้อง ไปอยู่ไหนเนี่ยน้อง มันเริ่มแบบเอื่อยๆแล้ว ผมว่าเรามาเพิ่ม bet กันดีกว่านะ สักเจ็ดไปเลย ไป กดไปอีก น้องไปไหนกันหมด น้องไปไหนกัน ไปไปกดไปเรื่อยๆเลย ยาวไปเลย ยาวไปเลย มันก็พอได้แบบนิดหน่อยอะนะ โอ้ย น้องแมวจะมาไหมเนี่ย ไปอยู่ไหนนะทำไงดี เพิ่ม bet เลยดีกว่า เพิ่ม bet ดีไหม เอาเป็นเท่าไหร่ดีอะเป็นยี่สิบสองแล้วกัน ค่อยๆขยับไป ไป กดไปก่อน ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เพิ่มเป็น bet ยี่ห้าเลยดีกว่า นี่คือ bet สูงนะ ที่ใครก็บอกว่ามันแตกดีมาก เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าน้องแมวเขาจะมาตอน bet ยี่ห้าจริงไหม อุ้ย เฮ้ย เอาแล้วเว้ย มาแล้วจ้า เข้าเรียบร้อยแล้วจ้า free spin ด้วย bet ยี่ห้านะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย กด free spin กันสิบครั้งนะ เออบวกเท่าไหร่เนี่ย เออเก้าสิบสี่เออ สิงโตมาอีกเท่าไหร่สามร้อยสิบสามบวกหนักต้องแบบนี้ บวกหนักไปอีกเท่าไหร่ มาอีกไหม เท่าไหร่ โอ้โหสองร้อยห้าสิบยัง ยังไม่หยุด ไปอีกต่อเนื่อง อืมสองร้อยสิบสี่โอ้โห ไม่หยุดเลยนะครับ ไปอีกเรื่อยๆ อ่ะ โอ้โห ถ้าตอนนี้ก็เป็นพันแล้วนะครับเนี่ย มา มาอีกเรื่อยๆเลย อืม อีกสองครั้งยังไง ยังไง มีอีกไหม ยังมาอีกไหม มา เร็ว ไปอีกเร็ว สุดท้ายแล้ว ยังไง เออ มันก็แจ๋วอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ กำไรเป็นพันอยู่นะ ก็ได้มาหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกบาท โอ้โห กับการ free spin สิบครั้งนี้นะ กำไรพันสามไม่ธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆ เออแหม มันค้างว่ะ ค้างแบบนี้มันจะแจกอีกหรือเปล่าเนี่ย เออ ไอพวกค้างๆเนี่ยน่าลุ้นอยู่นะ อ้าว เข้าแล้วว่า เข้าแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะ โอ้โห bet ยังสูงยิ่งแตก ยิ่งสูงยิ่งแตก บวกดีมาก อ่ะ จะจบเกมอยู่แล้วได้มาอีกสิบ free spin นะ ด้วย bet ห้าสิบ อย่างนี้ก็บวกอีกไม่ต้องแบบไม่ต่ำกว่าพันแล้วว่ะ โอ้โห ยังได้อยู่ต่อเนื่องนะ อีกเท่าไหร่ห้าครั้ง ไป เรื่อยๆ ได้อีกเท่าไหร่ สี่สองร้อยสี่สิบแปด เท่าไหร่อีก โอ้โหห้าร้อยสิบหกแจ๋วไปเลยนะครับเพื่อนๆ เทคนิคนี้ผมว่ามันแจ๋วเลยอะยังไม่หยุดอีกครั้งสุดท้ายยังไง ยังไง เท่าไหร่ว่ามา อืมสามพันสามร้อยหกสิบแปด สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ บึ้มเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อย่างชอบเลยว่ะ ไหนลองมากดอีกสักสองครั้งดิ เอาด้วย bet เท่าไหร่เดียวเจ็ดสิบห้าไป สองครั้งนะ ไปเลย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็เลิกนะครับ ไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าเรากำไรเยอะนะ อ่ะ บอกมาอีกเท่าไหร่เนี่ย ได้ก็ได้มาประมาณนึงเนาะ มันก็ผมว่าพอดีกว่านะครับ แล้วก็มีเงินทั้งหมด สี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทจุดสามสิบแปดนะครับ ก็ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้นะครับ ถ้ามีกิจกรรมดีจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ